ตอนกูยกมันโดน
สวัสดีจ้าพี่น้อง ชีวิตติดมันสาวเยาบ่าวเทิ่งมาอีกแล้วจ้า มื้อนี้มาถ่ายทำสวนมันสาวแว้จ้า สาวแว้ขุดมันบ่าวเทิ่งมาแก่ให้มาแก่ไปขายให้ เบิ่งหัวมันสาวแว้
เอาเบิ่งเบิ่งหาหัวหัวใหญ่ๆ
อ่า มันบ่ทันได้ถึงอั่นขวบบ่ฮึหรือถึงแล้ว ฮอดขวบบ่ฮึอีแว้
ยังยังยังบ่ถึง
ยังบ่ทันถึงขวบ
ตุลาตุลา
มันยังบ่ทันถึงขวบเด้พี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่เดะ เพิ่นโค่นยางออก แล้วเพิ่นก็ปลูกใส่ตาม
บุยก็บ่ได้ใส่ให้เจ้า
ร่อง ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่เพิ่นว่าพี่น้อง
โอ้ยกูบ่ได้ใจ
อ่าธรรมชาติเลยนี่ธรรมชาติเลย
พูดไปทายหวยไง
กำลังหลุด
<laughs> มันพันธุ์ พันธุ์ใดน้อนี่
ท่านอันยังก่อเก็ดมังกรเนี่ย
อ่า เกล็ดมังกร
แล้วก็อันนี้ยังก่อนนะ เกียดเนี่ย
เกล็ดมังกรกับเกษตรยักษ์ว่าซั้น
เกิดยากกันนี่
มันเพิ่นเอาพันธุ์มาแต่นำสาวเยานี่ล่ะจ้า
เออ มันจะหัวห้าก็ต่อยเนี่ยหั่น เอ้ยหัวมันหั่น
ว่าเหลือ
<laughs>
เอาหัวลำมาไงทายบาน
บ่าวเทิ่งกำลังยัดมันอยู่พี่น้อง ยัดให้ได้สองตันเด้อบ่าวเทิ่ง จั่งสิได้ห้าพัน ห้าพันกว่าบ่ สาม บ่าวเทิ่งกำลังยัดอยู่ มันสาวแว้กับบ่าวแว้
เออคือแล้วบัด
แว้คือกัน
ต้องวองสั่นจังแม่น
<laughs>
หัวมันมึงบ่ได้เด้
จ้ะ
โอ้โหแบกเนี่ยว่าหั่น
มันเพิ่น
ขาก็เป็นพันละพี่
<laughs> บ่าวแว้พ่อมันบ่าวแว้ว่าจั่งซี้บ่ <laughs> คันว่ามันสาวแว้นี่บ่แม่นติ มีแต่บ่าวแว้แบกแม่นบ่ <laughs> อันนี้พันธุ์ ซี เอ็ม อาร์ ค่ะ ซี เอ็ม อาร์ มันมีป่นพี่น้อง มีป่นอยู่ เพิ่นไปเอาพันธุ์นำ มีเกล็ดมังกร เบิ่ง ลำเบิ่น ลำมันพันธุ์เกล็ดมังกร งามงามพี่น้อง
นี่หน่อยเนาะ นี่นะหัวนี่นะ
งามงาม
ได้ยังสิก็ดีอยู่ได้เนาะหัวใหญ่
เพิ่นโค่นป่ายางออกใหม่พี่น้อง เพิ่นละมาปลูกบัดนี้ มันละเป็นดินใหม่ ดินใหม่สำหรับมันเนาะพี่น้อง